ใจพี่น้องนะคะอีกครั้งเรื่องของความยำเกรงพระเจ้า นะคะความยำเกรงพระเจ้า คือวลีในพระคัมภีร์ ที่เป็นหัวข้อของการพูดคุยในตอนนี้นะคะ เนื่องจาก มีความกลัวที่เกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันเวลานี้และชั่วโมงนี้ เราก็จึงหลีกเลี่ยงที่จะพูดคำนี้ แต่ยังไงก็ตาม มันมีความกลัวอยู่สองแบบ ซึ่งตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง อย่างแรกก็คือ จิตวิญญาณแห่งความกลัว ส่วนอีกแบบก็คือความยำเกรงพระเจ้า พระคัมภีร์ได้แยกความแตกต่างระหว่างสองคำนี้ หลังจากที่โมเสสนะคะกลับมาจาก การเข้าพบเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า เขาได้พูดกับประชากรของพระองค์ว่า อย่ากลัวเลย พระเจ้าเสด็จมาทดสอบท่าน เพื่อที่ความยำเกรงพระเจ้าจะอยู่กับท่าน เพื่อปกป้องท่านจากการทำบาป ขณะที่เหล่าประชากรยืนอยู่ห่างๆโมเสส ก้าวเข้าไปใกล้ที่มืดทึบซึ่งพระเจ้าประทับอยู่ พระธรรมอพยพบทที่ 20 ข้อ 20 ถึง 21 แวบแรกที่เห็นก็คือว่า เหมือนกับว่าโมเสสขัดแย้งกับตัวเอง ข้าพเจ้าขอถอดความคำพูดของโมเสส เพื่อทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้น อย่ากลัวเลย เพราะพระเจ้ามาดูว่า ความยำเกรงพระองค์อยู่ในตัวท่านหรือไม่ การประกาศของโมเสสนั้นไม่ได้ขัดแย้งค่ะแต่เป็นการสร้างความแตกต่างระหว่าง การกลัวพระเจ้ากับ ความยำเกรงพระเจ้า คนที่กลัวพระเจ้านั้น มีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ให้นึกถึงตอนที่ อาดัมนะคะ วิธีที่อาดัม ซ่อนตัวจากการสถิตอยู่ของพระเจ้า หลังจากที่เขาทำบาปต่อพระองค์ค่ะในปฐมกาลบทที่3ข้อ8ในทางกลับกัน คนที่ยำเกรงพระเจ้า ก็จะไม่มีอะไรเลยที่ต้องปิดบัง จริงๆแล้ว เขาหรือเธอคนนั้น กลัวที่จะห่างจากพระเจ้าซะด้วยซ้ำดังนั้นข้าพเจ้าขอชี้ประเด็นที่สำคัญก็คือ ความยำเกรงพระเจ้า ไม่ใช่การกลัวพระเจ้าค่ะ เราจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด กับคนที่เรากลัวได้ยังไง อย่างที่กล่าวไปแล้วความยำเกรงพระเจ้าที่แท้จริงนั้น กลัวการต้องอยู่ห่างจากพระเจ้า ท่านไม่ต้องการจะอยู่ที่อื่น นอกจากอยู่ในการทรงสถิต ในการดูแลและในความรักของพระองค์ ท่านไม่หวั่นไหวว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง ท่านรู้ว่าไม่มีที่ไหน ที่จะดีไปกว่าการอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้า สิ่งที่เห็นได้ชัดจากการที่ท่านนั้นเชื่อฟังพระองค์ ความยำเกรงพระเจ้าคือ การนับถือ การบูชา การให้เกียรติ และการเคารพพระองค์ มากกว่าผู้ถึงผู้ใด หรือสิ่งอื่นใดค่ะ คือการยึดมั่นในพระองค์ ด้วยการยกย่องแบบสูงสุด โอบกอดความปรารถนาแห่งพระทัยของพระเจ้าให้เลอค่า และมีค่ามากกว่าตัวเราเอง เรารักในสิ่งที่พระเจ้ารัก แล้วก็เกลียดในสิ่งที่พระเจ้าเกลียด สิ่งที่สำคัญสำหรับพระองค์ กลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเรา สิ่งที่ไม่สำคัญสำหรับพระองค์ ก็ไม่สำคัญสำหรับเราเช่นกัน ท่าทีนี้มันจะทำให้เราอยู่ท่ามกลางเหล่าคนที่ ถูกต้อนรับให้ใกล้ชิดพระเจ้า หากเรา มาพิจารณานะคะ พิจารณาลูกหลานอิสราเอล ความรักที่พวกเขามีต่อพระเจ้านั้น ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ หากสภาพแวดล้อมเป็นที่พึงพอใจ เขาก็นมัสการ เชื่อฟังแล้วก็รักพระองค์ แต่หากไม่น่าปรารถนาไม่น่าพึงใจ พวกเขาก็เลือกที่จะบ่น พวกเขาไม่ไว้วางใจในพระองค์อย่างสุดใจ แต่กลับอุทิศเพื่อประโยชน์ตนเอง ด้วยการพยายามเอาชีวิตตนเองให้รอด พวกเขาทำสิ่งที่ตรงกันข้ามเลยค่ะ กับสิ่งที่พระเยซูตรัสไว้ในพระกิตติคุณ พวกเขาละทิ้งสิทธิประโยชน์อันรุ่งเรืองอันรุ่งโรจน์ของความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้า โมเสสนั้นยำเกรงพระเจ้า แต่ว่าคนเหล่านั้นไม่เป็นแบบนั้น แรงจูงใจของพวกเขา เป็นไปตามที่กล่าวว่า เหล่าประชากรยืนอยู่ห่างๆ แต่โมเสสนั้นก้าวเข้าไปใกล้การทรงสถิตของพระเจ้า พวกเขาใช้ชีวิตอันมืดบอดจากสิ่งยอดเยี่ยมที่สุด ตรงกันข้าม โมเสสนั้นได้เห็นอย่างชัดเจน โมเสสได้รู้จักพระเจ้าและพระวจนะและหนทาง รวมถึงสติปัญญาของพระองค์ ในทางกลับกัน คนเหล่านั้น รู้จักพระเจ้าจากการอธิษฐาน นะจากคำตอบอธิษฐานของพวกเขาเท่านั้นเอง เราปฏิบัติต่อความยำเกรงพระเจ้าอย่างเหมาะสม เมื่อเราเชื่อฟังพระองค์ค่ะ เราจะปฏิบัติต่อความยำเกรงพระเจ้าอย่างถูกต้องเหมาะสมเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าทันที แม้ว่ามันจะดูไม่สมเหตุสมผล ไม่เห็นประโยชน์เลยที่ชัดเจนณเวลานั้น และดูเหมือนเป็นอันตรายซะด้วยซ้ำต่อความเป็นอยู่ของเรา เมื่อเรารู้จักพระลักษณะของพระเจ้า ดังนั้นเราจึงมั่นใจเชื่อมั่น แม้ว่าบางสิ่งบางอย่าง อาจจะดูอันตราย แต่จะไม่เป็นแบบนั้นเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้า และสุดท้ายค่ะ การเดิน ในความยำเกรงพระเจ้าแสดงออกด้วยการเชื่อฟังพระเจ้าจนสำเร็จลุล่วง อับราฮัมทำสิ่งนี้เมื่อพระเจ้าบอกให้เขาละทิ้งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขา สิ่งที่เขารอคอยถึง 25 ปี เมื่อตอนที่เขายอมถวายอิสอัคบุตรชายของเขา ผู้ที่เขารักมากกว่าบุคคลใดหรือสิ่งใดที่เขามี เขาออกเดินทางแต่เช้าตรู่ และเดินทางอีก3 วันเพื่อทำตามที่พระเจ้าขอจากเขา พระเจ้าไม่ได้บอกเหตุผลแก่เขา และดูเหมือนว่าเครื่องบูชานี้จะทำลายชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดของอับราฮัม ชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องที่อันตราย แต่เขาก็ไว้วางใจในพระลักษณะของพระเจ้าอย่างสุดใจ สิ่งตรงกันข้ามกับการกระทำของผู้อารักขา ที่ขี้เกียจ เมื่ออับราฮัมยกมีดขึ้นเพื่อจะปลิดชีพลูกของเขา ทูตสวรรค์ของพระเจ้าเข้ามาหยุดเขาแล้วก็กล่าวว่าอย่าแตะต้องเด็กนั้น อย่าทำอะไรเขาเลยบัดนี้เรารู้แล้วว่าเจ้าน่ะยำเกรงพระเจ้า เพราะเจ้าไม่ได้ห่วงลูกชายของเจ้าจากเราแม้เป็นลูกชายเพียงคนเดียวของเจ้า ในปฐมกาลบทที่22ข้อ12พี่น้องคะนี่คือหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก เต็มไปด้วยความไว้วางใจ เต็มไปด้วยความเชื่อ ของผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าอย่างแท้จริง เราถูกบอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งความรู้ในสุภาษิตบทที่1ข้อ7ความรู้เรื่องอะไรหรอ อีกสักครู่หลังจากนี้เราจะพบคำตอบ แต่เรามาดูสิ่งที่จะนำไปสู่คำตอบนั้นด้วย เช่นเดียวกับที่อับราฮัมได้ทำ เราจะให้พระวจนะของพระองค์อยู่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะ ลูกเอ๋ยหากเจ้ารับถ้อยคำของเราและสะสมคำบัญชาของเราไว้กับตัว หากเจ้าเงี่ยหูฟังปัญญา ใจจดจ่อ เพื่อที่จะเข้าใจ หากเจ้าเรียกหาวิจารณญาณและร้องหาความเข้าใจ และหากเจ้าดั้นด้นหาสิ่งนี้ดังหาเงิน ขวนขวายหาถ้อยคำของเราประหนึ่งค้นหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ แล้วเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงองค์ผู้เป็นเจ้าและพบความรู้ของพระเจ้า สุภาษิตบทที่2ข้อ1ถึง5คำตอบนั้นค่อนข้างชัดเจนนะคะ ความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นบ่อกเกิด ของปัญญา บ่อกเกิดของความ นะรู้เรื่องของพระเจ้าค่ะ แล้วอาจจะปรับประโยคนี้ให้ต่างออกไปเล็กน้อยเราอาจจะพูดว่า คุณจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าและเริ่มรู้จักพระเจ้าอย่างใกล้ชิด ทีนี้เราได้เข้าใจต้นเหตุของความผิดพลาด นะของผู้อารักขาที่ขี้เกียจแล้วว่า เขานั้นขาดความยำเกรงพระเจ้าซึ่งเห็นได้จากการที่เขาไม่ได้ปฏิบัติตาม และจากคำตอบสุดท้ายของเขาเช่นเดียวกับในเวลาที่อิสราเอลนั้นมองดูพระเจ้าเป็นผู้นำที่เผด็จการ นะผู้อารักขาคนนี้ก็มองในไม่ต่างกันเลยเขามองไม่เห็นถึงลักษณะความเป็นผู้นำของเจ้านายของเขา ความยำเกรงพระเจ้าคือจุดเริ่มต้นของการรู้จักพระเจ้าค่ะ พระธรรมสดุดียืนยันในเรื่องนี้ด้วยการประกาศว่า มิตรภาพของพระเจ้ามีอยู่แก่คนที่ยำเกรงพระเจ้านะคะในสุภาษิตสดุดีบทที่25ข้อ14มิตรสหายก็คือคนเหล่านั้นค่ะที่เรารู้จักในระดับที่ใกล้ชิดสนิทสนม และพระเยซูตรัสว่าถ้าพวกท่านทำตามสิ่งที่เราบัญชาพวกท่านท่านก็เป็นมิตรสหายของเราอยู่ในยอห์นบทที่15ข้อ14พวกเราหลายคนมักจะพูดว่าเรารักพระเยซูอย่างงู้นอย่างนี้ ในแบบเดียวกันกับที่เราพูดว่าเรารักดาราคนนั้นเรารักกีฬาอันนี้หรือบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงคนนั้นคนนี้ นะคะ พี่น้องคะ แต่พวกเราส่วนใหญ่ เราก็ ไม่ได้เข้าถึงความหมายที่แท้จริง เหมือนอย่างที่ นะคะ หลายครั้งนะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้ค่ะบอกไว้ว่า ไม่ใช่ทุกคน ที่เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าจะได้เข้าอาณาจักรสวรรค์ แต่คนที่ทำตามพระประสงค์ของพระบิดาของเรา ผู้สถิตในสวรรค์เท่านั้นที่จะได้เข้า หลายคนจะพูดกับเราในวันนั้นว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าข้าพวกข้าพระองค์เผยพระวจนะในพระนามพระองค์ ขับผีในพระนามพระองค์และทำการอัศจรรย์ไม่ใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะบอกเขาอย่างตรงไปตรงมาว่า เราไม่รู้จักเจ้าเลย เจ้าคนทำชั่ว จงไปให้พ้น มัทธิวบทที่7 ที่ 21 23พี่น้องคะ เรา คงไม่ต้องการที่จะให้ เจ้านายของเรา พูดแบบนี้กับเรา ถ้าเราพิจารณาข้อพระคัมภีร์นี้อย่างละเอียดจริงๆคนเหล่านี้มั่นใจในความสัมพันธ์กับพระเยซู แม้กระทั่งร่วมกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะคะแต่จริงๆแล้วหลายคนอาจจะไม่รู้จักพระเจ้าจริงๆก็ได้ค่ะ พระเยซูตรัสกับเราว่า เราไม่รู้จักเจ้า และเราก็ไม่รู้ว่าเจ้ามาจาก ในลูกาบทที่13ที่15พี่น้องคะ คนที่เป็นมิตรสหายของพระเจ้าก็คือคนที่ทำตามพระเจ้านะคะ ขอให้ท่านไปใคร่ครวญว่าปีตอนนี้นะคะสดุดีบทที่25ข้อ14มิตรภาพของพระเจ้า มีอยู่แก่คนที่ยำเกรงพระเจ้า ถ้าพวกท่านทำตามสิ่งที่เราบัญชาพวกท่านท่านก็เป็นมิตรสหายของเราในยอห์นบทที่15ข้อ14ถ้าท่านเชื่อพระเจ้า ให้ท่านฟังพระเจ้าด้วยนะคะเชื่อฟังพระเจ้าและทำตามวิธีการของพระองค์นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ
Amen.